สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลช่วงเดือนมีนาคมปี 2566 เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาท่านอย่างไรบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระศุกร์ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคม ดาวพระศุกร์ยังคงอยู่ในภพเรือนอริกุมร่วมกับเจ้าบ้าน ซึ่งเป็นดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นในช่วงระยะนี้ ดาวตัวตนได้ตำแหน่งมหาอุดและไปอยู่ในภพเรือนของปัญหา แสดงว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ หรือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสติปัญญา เรื่องของการใช้ความรู้ เรื่องของความคิดต่างๆ มักจะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องของช่องท้องลำไส้แบบนี้การทานอาหารไม่เป็นเวลาอาจจะทำให้ตัวท่านพบเจอกับเรื่องของกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารได้ค่ะหรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง ซึ่งจะส่งผลกับเรื่องของสุขภาพ กับเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่จะมาเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเดินทางนั่นเองค่ะ และดาวพระพุธก็กุมร่วมด้วยในวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 มีนาคม ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นมาอยู่ในภพเรือนอริ ระวังเกี่ยวกับเรื่องโดนใส่ความกับผู้ใหญ่ หรือว่าระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ หรือจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายชายของท่าน เกิดปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นให้ท่านต้องเข้ามาแก้ไข บางท่านก็อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาหาเข้ามาพูดคุย ขอความช่วยเหลือบางอย่าง ซึ่งตัวท่านก็จะปฏิเสธไม่ได้ค่ะ และระวังเรื่องของศัตรูลับๆที่อาจจะเกิดขึ้นก่อเกิดเป็นเรื่องของการพูดให้เจ้านายเข้าใจผิด การพูดให้คนรอบตัวของท่านเข้าใจผิดในตัวท่านได้ค่ะ และในวันที่ 15 มีนาคมดาวพระศุกร์จะมีการยกเล็งลัคนาของท่าน ในช่วงนี้ศุกร์เล็งลัคแล้วยังมีราหูเล็งลัคนา ดาวทั้งสองดวงเป็นจุดที่พินทุบาทก่อให้เกิดเรื่องของความเครียด แล้วก็ก่อให้เกิดในเรื่องของการตั้งเป้าหมายต่างๆ แล้วไม่เป็นไปตามเป้าหมายนั่นเองค่ะ ท่านใดที่ทำอะไรร่วมกับคู่ค้าหุ้นส่วน หรือทำอะไรแบบมีส่วนแบ่ง หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรักอาจจะเกิดปัญหา การตั้งเป้าหมายไว้แล้วไม่เป็นอย่างใจคิด ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งประเกษตร เชื่อว่าตัวท่านอาจจะเกิดในเรื่องของการปรับเนื้อปรับตัวให้เข้าสู่เรื่องราวของการเจรจาพูดคุยการสื่อสารทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ก็ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยเช่นกันค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนั่นหมายถึงการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเจ็บป่วยของคู่ของ หุ้นส่วนต่างๆอาจจะเกิดขึ้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความมักจะมาสองทางคือเป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภด้วยหรือว่าการต้องอิงแอบกับเรื่องของคนอื่นอาจจะมาในลักษณะของสิ่งที่ท่านต้องรับผิดชอบหรือว่ามาในลักษณะของสิ่งที่จะก่อเกิดโชคลาภให้กับท่านเพราะว่าราหูในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชคและราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆบุตรบริวารลูกหลานของท่านมักจะก่อเกิดโชคลาภให้กับตัวท่านพร้อมๆกับความเครียดที่เข้ามาด้วยเช่นกันค่ะในช่วงระยะนี้นะคะหลังจากวันที่15มีนาคมก็แนะนำให้หากตั้งเป้าหมายเรื่องอะไรไว้ก็ลดระดับลงมาบ้างค่ะบางสิ่งบางอย่างเป้าหมายที่ท่านตั้งไว้อาจจะสูงเกินไปค่อยๆไต่ระดับเลเวลไปแล้วความพอใจก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองค่ะว่าท่านนั้นจะสามารถปรับความรู้สึกตัวเองได้แค่ไหนแล้วก็ปรับโหมดของสิ่งที่ท่านชอบพอพึงพอใจได้แค่ไหนค่ะและเชื่อว่าช่วงระยะนี้ตัวท่านมักจะทำอะไรด้วยความมั่นอกมั่นใจในตัวเองแต่ดาวตัวตนอ่อนกำลังก็ลดระดับสิ่งที่ทำให้ตัวท่านนั้นรู้สึกว่าจะเกิดเรื่องของการแสดงออกในด้านของความแข็งกระด้างหรือว่าความมั่นอกมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวเองของท่านอาจจะทำให้ท่านขัดอกขัดใจในตัวเองเรื่องของการแสดงออกเรื่องของสิ่งต่างๆที่กลับมาในลักษณะของผลประโยชน์ไม่เป็นไปตามเป้าหมายค่ะและมาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์กันบ้างนะคะดาวพระเสาร์จะมีการยกเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของท่านในวันที่1มีนาคมเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็ยังถือเป็นจุดที่พินทุบาทอยู่ดาวเสาร์เป็นดาวที่ไม่ได้ให้อะไรง่ายๆเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและมาอยู่ในเกษตรเรือนที่2อยู่ในบ้านของคู่มิตรใหญ่คือตำแหน่งดาวราหูและราหูเป็นตำแหน่งโชคลาภแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสร้างความมั่นคงอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาต่างๆท่านต้องใช้ความพยายามปรับทัศนคติดาวพระเสาร์ไม่ได้ให้คุณอะไรง่ายๆในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการปรับตัวเองให้เข้ากับบุตรบริวารลูกหลานต่างๆท่านต้องใช้ในเรื่องของความอดทนการเข้าใจการยอมรับในทัศนคติของคนอื่นและการพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่มักจะทำให้เกิดเรื่องราวของการได้พบเจอกับงานใหม่พบเจอกับช่องทางการลงทุนใหม่หรือหลายท่านก็มีเกณฑ์ว่าบริวารลูกน้องมักจะเข้ามาส่งเสริมในลักษณะของสิ่งต่างๆที่จะได้พบเจอในช่วงระหว่างนี้ค่ะและดาวอาทิตย์ที่กุมร่วมกันได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุไฟกับดาวพระเสาร์อาทิตย์ได้ตำแหน่งประเกษตรถือว่าดาวอ่อนกำลังเรื่องของลาภผลต่างๆหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอจากบริวารนำมาการทำอะไรเป็นทีมมักจะมีเกิดขึ้นค่ะแล้วก็มักจะได้พบเจอกับมิตรใหม่ๆจากการแนะนำของคนอื่นหรือหลายท่านก็อาจจะได้พบเจอช่องทางของการทำเงินหรือท่านใดที่มีการลงทุนทำอะไรไปแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้มีเกณฑ์ว่าจะได้รับความงอกเงยงอกงามหรือได้รับในเรื่องของการเงินการทองค่ะดาวเสาร์จะอยู่ในภพเรือนปุตตะของท่าน2ปีครึ่งใช้เวลาโคจรเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือว่าท่านใดที่คาดหวังจากเรื่องของความสำเร็จในชีวิตของท่าน ท่านต้องปรับตัวเองเข้าสู่โหมดของการเรียนรู้ต่างๆ ปรับสู่โหมดของการใช้ชีวิตให้เข้าใจถึงแก่นแท้ให้มากขึ้น แล้วความสำเร็จของท่านก็มักจะมาจากจุดที่ท่านจะเริ่มพอใจในตัวท่านเองก่อน ถึงจะค่อยๆทยอยสร้างความสำเร็จให้กับตัวท่านเองค่ะ และในวันที่ 19 เมษายนต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวพฤหัสจะยกออกจากภพเรือนอริ ถึงแม้จะได้ตำแหน่งเกษตร แต่ท่านมักจะเจออุปสรรคปัญหาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้ยังคงได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่ 19 เมษายนพฤหัสยกมาได้ตำแหน่งราชาโชค ในภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาของท่าน อะไรที่จะได้มามักจะได้มาง่ายๆ จากคนที่ทำอะไรแบบมีคู่ค้ามีหุ้นส่วน หรือหลายท่านอยู่ๆก็จะมีลักษณะของคนที่เข้ามาแล้วชวนไปร่วมหุ้นลงหุ้นทำอะไรบางอย่าง ก่อให้เกิดโชคลาภได้มาโดยง่ายสำเร็จโดยง่าย หรือหลายท่านก็มีคู่ได้โชคจากคู่แบบนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีในจุดที่พฤหัสเล็งลักค่ะแต่ณขณะนี้ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนอริ เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆของท่านมักจะมาในสิ่งที่จะเกิดกับเรื่องของการสื่อสารการเดินทางเพื่อนฝูง มาในจุดที่จะก่อเกิดความมั่นคง แต่ดาวเมื่อได้ตำแหน่งเกษตรจะใช้เวลาเงื่อนไขของเวลาและมักจะมาพร้อมปัญหาที่ทดสอบเสมอ เพื่อนฝูงมักจะได้เห็นอกเห็นใจกัน แต่ต้องเจอกับปัญหาเรียนรู้กับปัญหาได้พบเจอกับปัญหาต่างๆก่อน ท่านจึงสามารถพบเจอกับช่องทางการได้เจอมิตรใหม่ๆ การได้พบเจอความสำเร็จที่ท่านจะก้าวไปถึงนั่นเองค่ะ และดาวพระเสาร์นะคะ จะมีพระพุธกุมร่วมด้วยไปจนถึงวันที่ 11 มีนาคม ได้ตำแหน่งจุลจักรและเทวีโชค อาจจะเหนื่อยเรื่องของการสื่อสาร แต่เป็นตำแหน่งโชคลาภเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบริวาร เรื่องการเรียนรู้การลงทุนการเสี่ยงโชคก็ยังเป็นจุดที่จะก่อเกิดโชคลาภได้อย่างดี ท่านใดที่มีการลงทุนในต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ หรือว่าอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัย งานเฉพาะทางงานโหมดของการทุบการสร้าง การแพทย์การพยาบาลทนายความต่างๆ มักเป็นจุดที่ก่อเกิดเรื่องของการหารายได้เพิ่มได้นั่นเองค่ะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้เงินลับๆเข้ามาในช่วงระยะนี้ค่ะ แต่ในช่วงหลังจาก 11 ไปแล้วเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือ หรือว่าความสำเร็จต่างๆ ก็มักจะมาพร้อมปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขก่อน แล้วถึงจะพบเจอกับสิ่งต่างๆ ที่จะก่อเกิดความสำเร็จให้กับท่านนั่นเองค่ะ เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพมรณะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 มีนาคม ได้ตำแหน่งประเกษตรและราชาโชคแสดงว่าหลาย ๆ ท่านก็มีเกณฑ์ได้รับเงินจากการเจ็บป่วยของคู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของการเดินทางของคู่ครองนำมาซึ่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้นั่นเองค่ะ และในวันที่ 12 มีนาคมดาวอังคารจะยกเข้ามาสู่บ้านของดาวพระพุธอยู่ในภพเรือนสุภะของท่านเพราะฉะนั้นในช่วงระยะนั้นถือได้ว่าหลายท่านหรือบางท่านคู่ครองคนรักอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไกลอาจจะมีในเรื่องของการกำลังมุ่งมั่นกับการหาเงินหรือเจอช่องทางของการทำเงินสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะแต่หลังจากวันที่ 12 ไปแล้วดาวเจ้าบ้านเขาอ่อนกำลังได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดในภพเรือนอริเพราะฉะนั้นเมื่ออังคารมาอยู่ในบ้านดาวพระพุธเป็นดาวคู่วิวาทะเป็นดาวคู่วิวาททำให้สามารถมีปากเสียงกันได้ตลอดเวลาในช่วงระยะนั้นก็แนะนำให้ตัวท่านพูดจาอะไรกับเรื่องของคู่ครองคนรักระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยเพราะเจ้าบ้านมาอยู่ในภพอริถึงแม้จะอยู่ร่วมกับดาวที่ได้ตำแหน่งเกษตรก็ตามสิ่งต่างๆก็มักจะเกิดขึ้นในลักษณะของการโต้เถียงหรือว่าในลักษณะของการสื่อสารไปอย่างหนึ่งเข้าใจอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นได้ค่ะและดาวราหูที่เล็งลัคนาดาวพระศุกร์ที่เล็งลัคนาเป็นลักษณะของสิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้ตัวท่านนั้นเกิดในเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจหรือไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้สำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องเครียดเกิดขึ้นแต่เมื่อเจ้าบ้านเขาอยู่ในตำแหน่งที่ยังคงเกิดโชคลาภก็แนะนำให้ในช่วงระยะนี้พูดจาอะไรด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็ยอมรับกับเรื่องของความคิดของคู่ครองคนรักกันด้วยพยายามปรับความเข้าใจเพราะจุดที่จะก่อเกิดปัญหาให้เกิดความเข้าใจผิดต่อกันเกิดเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจสำหรับท่านเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะดาวพระเกตก็กุมลัคนาของท่านด้วยเพราะฉะนั้นความมั่นอกมั่นใจในตัวเองส่งผลให้เป้าหมายที่ตั้งไว้มักจะไม่เป็นตามใจคิดนั่นเองค่ะแต่หากท่านปรับเนื้อปรับตัวได้เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆก็จะได้รับอย่างดีค่ะและสำหรับคนโสดช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมดาวพระศุกร์ดาวที่ถ่ายเรื่องหัวใจเรื่องความรักยังคงอยู่ในภพเรือนอริได้ตำแหน่งมหาอุดแสดงว่าช่วงระยะนี้เกิดปัญหาขึ้นเยอะหากท่านใดพบเจอกับเรื่องความรักจะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเข้ามาอาจจะหมายถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาของสุขภาพตัวท่านเองหรือว่าเรื่องของการสื่อสารเรื่องของความสุขบางอย่างที่ท่านอาจจะหายไปแล้วทำให้ตัวท่านเกิดเรื่องของความรักที่ไม่สดใสนั่นเองค่ะแต่ในวันที่ 15 มีนาคมดาวพระศุกร์จะยกเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิก็ถือว่าศุกร์เล็งลัคนาก็จะไม่เป็นตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อีกเหมือนกันค่ะแต่ถือได้ว่าช่วงระยะนี้ความรักก็อาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาร่วมทำอะไรด้วยหรือก่อเกิดโชคลาภก่อเกิดสิ่งที่ดีๆบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าการเดินทางจะนำพาให้พบเจอกับเรื่องของความรักนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะก็แนะนำแค่ว่าช่วงหลังวันที่ 15 มีนาคมช่วงกลางเดือนไปแล้วทำอะไรจะพูดอะไรก็ระวังในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจในตัวเองระวังในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะทำให้ตัวท่านนั้นเข้าใจคนรอบข้างผิดหรือว่าเข้าใจคู่ครองคนรักคู่ค้าหุ้นส่วนผิดพยายามลดระดับของความเชื่อมั่นลดระดับในสิ่งที่เชื่อเพราะบางครั้งสิ่งที่เชื่อสิ่งที่เห็นอาจจะไม่เป็นตามนั้นค่ะท่านหาข้อมูลจากความเป็นจริง ลองดูว่าสิ่งต่างๆเขาทำด้วยความเจตนาหรือไม่ หรือถ้าทำด้วยความเจตนาดีแต่ผลสำเร็จออกมาแค่นั้นก็ต้องยอมรับในความสามารถซึ่งกันและกันค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะสามารถทุเลาเบาบางลงได้ เพราะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดจากความคาดหวังของตัวท่านเอง เป้าหมายต่างๆเราเป็นคนตั้งเอาไว้ เป้าหมายต่างๆเราเป็นคนวางแนวทางเอาไว้ ก็ต้องเป็นคนที่วางเป้าหมายในชีวิตท่านอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครจะสามารถบังคับใจเราได้ หรือบังคับในการกระทำในการที่จะเลือกทั้งความคิดทั้งเรื่องของสิ่งต่างๆได้ทั้งหมดนะคะ จะมีแค่บางส่วนเท่านั้นสำหรับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องได้ แต่ตัวท่านสามารถที่จะควบคุมความคิดควบคุมจิตใจหรือว่าระดับของความพอดีของตัวท่านเอง เพราะจากดวงดาวที่เห็นท่านมักจะไม่พอใจในสิ่งที่ท่านได้รับสิ่งที่ได้พบเจอนั่นเองในช่วงระยะนี้ค่ะ แต่ก็เป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภให้กับท่านอยู่แล้วลดระดับความเครียดลงมาบ้างนะคะ ในวันที่ 17 ตุลาคม ดาวราหูจะยกออกจากภพเรือนปัตตนิไม่เล็งลัคนาของท่านแล้วมาอยู่ในภพเรือนอริ ซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีความหมายเป็นอย่างไร แต่เชื่อว่าเรื่องของคู่ครองคนรักก็จะเบาอกเบาใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าราหูเล็งลักในช่วงระยะ 1 ปีกว่าที่ผ่านมา ถือได้ว่าหลายๆคนก็อาจจะเจอกับเรื่องราวของความเข้าใจผิดความเครียด หรือหลายท่านถ้าพื้นดวงชะตาเดิมไม่ดีก็มีเกณฑ์จะเลิกรากับคนรักคู่รักกับสามีภรรยากันได้เลยนะคะ บริหารจัดการในเรื่องของความเครียดในเรื่องความคิดของท่านให้ดีค่ะ สิ่งต่างๆเชื่อว่าจะสามารถฟื้นตัวได้ด้วยตัวท่านเอง และขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน สู้ต่อไปค่ะปัญหามีไว้ให้แก้ อย่าย่อท้อสิ่งใดที่เข้ามาแล้วถ้าท่านเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม ในเรื่องของดาวบุพกรรม หากท่านใดที่ผูกลัคนาไว้แล้วจงยอมรับก้มหน้าใช้กรรม แล้วปฏิบัติในสิ่งที่ดี ถ้ามีสิ่งใดเข้ามาทดสอบท่านให้ท่านต้องทำผิดอีก นั่นจะเป็นวิบากกรรมใหม่ที่ท่านสร้างขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นท่านมีสิทธิ์เลือก ท่านมีสิทธิ์คิดทำในสิ่งที่ดี ยึดมั่นอยู่ในเส้นของศีลธรรมกันทุกท่านด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยตำนานชาติเวรหรือจะฟังในเรื่องของนิทานกรรมสามารถติดตามได้ใน playlist ท่านใดที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่ายดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ต่อให้กันด้วยนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านค่ะ